แมกม่ากับลาวานักดีติดใจติดดอกดีดอกมันไม่ร่วงติดแล้วมันติดเยอะ
คือดอก ไม่ค่อยร่วงเลย
มันติดเยอะก็ชี้ให้ดูเนี่ยมันติดเห็นไหมเนี่ยมันติดไปเนี่ย มันติดใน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 มุมในเนี่ยมีหมดเลยเห็นไหมเนี่ย ลูกเล็กลูกน้อยมันติดทุกระยะเลยใช้ตัวอึ้งไปแบบนี้นะ
อย่างนี้มันก็เก็บไม่หมดง่ายสิติดลูกอยู่ประจำนี่
โอ้สี่ห้าวันตัดสี่ห้าวันตัดเดี๋ยวดูดูลูกกัน
สี่ห้าวันตันสี่ห้าวันตันเลยเนี่ย
อ่า ฟ้าแล้ว
ตันกว่า
ตันฟ้าแล้ววันนี้ตันฟ้า
แมกม่าลาวานี่นะ
ใช่
แล้วความดกเป็นไงมั่ง
ความดกก็เลยมันก็ติดทุกกิ่งอะดกก็ทุกครั้ง ใช้ตัวอื่นหมามันไม่ดกแบบนี้ไง
เหรอ เมื่อก่อนนี่ได้ประมาณเท่าไหร่เก็บแต่ละครั้งนี่
เก็บแต่ละครั้งก็เจ็ดแปดร้อยโล
เหรอ
นี่เริ่มตันขึ้นแล้ว
อันนี้ก็ตันขึ้นแล้ว
เป็นตันขึ้นแล้วขึ้นแล้วใช้ตัวอื่นหมามันไม่แบบนี้ไงดอกมันหลุดง่ายแต่ตัวนี้ดอกหลุดไม่ง่าย
อ๋อ เหรอ
ใช่ดอกหลุดไม่ง่ายแล้วก็ แมลงไม่ค่อยมี
สวัสดีครับพี่กาญจนา
จ้า
เอาแมกม่ากับลาวามาฉีดมะเขือยาวเป็นยังไงบ้างพี่
โอ้ก็ได้ผลตอบรับดีจ้ะติดทุกช่วง ติดทุก กิ่งเลยนะดูดกิ่งเนี่ยดูดกิ่ง
เหรอ
ติดทุกกิ่งเลย คือว่า ถูกใจ
เหรอ
ถูกใจให้การแบบ ตอบรับดีมากเลย
เหรอ
ใช่ทุกทีใช้ตัวอื่นหมามันไม่แบบนี้ไงดอกมันหลุดง่ายแต่ตัวนี้ดอกหลุดไม่ง่าย
อ๋อ เหรอ
ใช่ดอกหลุดไม่ง่ายแล้วก็ แมลงไม่ค่อยมี
คือพี่ก็ผสมยาฆ่าแมลงไปด้วยใช่ไหม
ยาฆ่าแมลงปกติยานอนนะพวกยานอนพวกไอ้แมงวีอะมันต้องใช้อยู่แล้วใช่ไหม
เออ
แต่ไอ้พวกเนี้ย
อยู่เลยใช่ไหม
อยู่
เมื่อก่อนฉีดบ่อยไหมไอ้พวกยานอนยาเพี้ยนี่
ก็ทุกทุกงวด
ฉีด
แต่ใช้ใช้ตัวเนี้ยเบาลง
แมกม่าลาวานี่นะ
ใช่
แล้วความดกเป็นไงมั่ง
ความดกก็เลยมันก็ติดทุกกิ่งอะดกก็ทุกครั้ง
เหรอ
ใช้ตัวอื่นหมามันไม่ดกแบบนี้ไง
เมื่อก่อนนี่ได้ประมาณเท่าไหร่เก็บแต่ละครั้งนี่
เก็บแต่ละครั้งก็เจ็ดแปดร้อยโล
เหรอ
นี่เริ่มตันขึ้นแล้ว
อันนี้ก็ตันขึ้นแล้ว
เป็นตันขึ้นแล้วขึ้นแล้วฉีดไปสี่สี่งวด
เจ็ดแปดร้อยโล ขึ้นเป็นหนึ่งตันเลยเหรอ
ใช่ตันฟ้าวันนี้ตันฟ้า
ต่อรอบ
ต่อโลก
กี่กี่ไร่ที่ทั้งหมดเนี่ยตรงนี้เนี่ย
ตรงนี้ประมาณสองสองไร่ฟ้าเนี่ย สองไร่ฟ้า
ก่อนฉีดเมื่อก่อนนี้ไอ้แปลงเดียวกันเนี่ยเก็บมาแล้วห้าครั้ง
โอ้มันเหลือแล้วแหละ
ไม่ไม่
เหลือแล้วแหละแต่ไม่ได้ใช้ตัวนี้
อ่าเก็บมา ประมาณห้าครั้งหกครั้ง
อ้าวจะอาหารครั้งหกครั้ง
ได้สูงสุดแปดร้อยโล
เจ็ดร้อยสี่ร้อยห้าร้อย
อ๋อแต่พอมาฉีดตัวนี้
อ่ะ ก็ได้เป็นตันขึ้น
โอ้โหต้นเดียวกันแปลงเดียวกันนี่นะ
เป็นเดียวกันตันขึ้นเด็กงวดเนี่ยตันฟ้าด้วย
ตันขวาด้วยแล้วลูกเป็นไงพี่ลูก
เลย ลูกสวยยาว งองอไม่ค่อยมี
ก็พอไม่มี
ใช่งอไม่ค่อยมีเพราะใช่ทุกทีจะมีงอเยอะแต่งอเนี่ยงอไม่เยอะมันจะมันลูกมันจะเยียด
เหรอ อ๋อลูกลูกตรงว่ากันเถอะ
อ่ามันลูกมันไม่ค่อยบิด
เออ
อ่า
คือเมื่อก่อนนี่ฉีดก็ฉีดธรรมดาหรือซื้อตามท้องตลาดมาฉีด
ถ้าเอ้ร้านยาร้านยาข้างบ้าน
ร้านยา ก็คือฮอร์โมนนะที่เอามาฉีด
จ้ะฮอร์โมนฮอร์โมนธรรมดา
ไม่ดกแบบนี้
ไม่ได้ดกไม่ดก แต่ใช้แมกมากับลาวามันดีขึ้น
เหรอ
ใช่
และใช้ตัวอื่นอีกไหมหลังจากใช้แมกม่าลาวาในฮอร์โมน
ไม่ไม่ไม่ใช่ไอ้สาลายก็ไม่ได้ใช้
เมื่อก่อนใช้สาหร่ายด้วย
ใช่ สาลาย
เหรอ
ทีนี้ไม่ใช้แล้วมันเคี้ยวไงมันเคี้ยวมันเอง
ปุ๋ยได้ลดลงไหม
ปุ๋ยก็ลดลงไหมใช่น้อยลดลง
ใช้น้อยลงกว่าเก่าอีก
อ่าใช่ใช้ปุ๋ยน้อยลงเพราะว่า น้ำหนักดี
น้ำหนักเหรอ
อ่าน้ำหนักดีแมกมาคาลาวาน้ำหนักดี
เหรอ
ได้น้ำหนักด้วยก็ติดใจติดดอกดีดอกมันไม่ร่วง
เหรอ
ใช่ดอกไม่ค่อยร่วงดอกมันติดไม่ค่อยร่วงติดแล้วมันติดเยอะ
คือดอก ไม่ค่อยร่วงเลย
มันติดเยอะก็ชี้ให้ดูเนี่ยมันติดเห็นไหมเนี่ยมันติดไปเนี่ย มันติดใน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 มุมในเนี่ยมีหมดเลยเห็นไหมเนี่ย ลูกเล็กลูกน้อยมันติดทุกระยะเลย ลูกเท่านี้ก้อยลูกติดไม้ก็มีเห็นไหมเนี่ย เนี่ย ต้องมาทายเขียงเห็นไหมเนี่ย มีทุกระยะเลย ใช้ตัวอึ้งไปแบบนี้นะ
อย่างนี้มันก็เก็บไม่หมดง่ายสิติดลูกอยู่ประจำนี่
โอ้สี่ห้าวันตัดสี่ห้าวันตัด
เหรอ
ได้ เนี่ยดูด้วยเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวดูด้วยลูกกัน เนี่ย
สี่ห้าวันตันสี่ห้าวันตันเลยเนี่ย
อ่า ฟ้าแล้ว
ตันกว่า
ตันฟ้าแล้ววันนี้ตันฟ้า